คุณครับ เคยไหมครับที่รู้สึกว่าชีวิตมันเหมือนการวิ่งมาราธอนที่ไม่รู้จบ มีช่วงเวลาที่เราท้อแท้ล้มลงจนแทบจะลุกไม่ไหว แต่แล้วก็มีบางสิ่งบางอย่างที่จุดประกายให้เราลุกขึ้นสู้ได้อีกครั้ง ใช่ครับ วันนี้ Sport His the World จะพาคุณดำดิ่งสู่เรื่องราวที่เต็มไปด้วยแรงบันดาลใจ การต่อสู้และชัยชนะของตำนานนักวิ่ง 800 เมตรชาย ผู้ที่ครั้งหนึ่งเคยตกอยู่ในห้วงแห่งความมืดมิด แต่เขากลับสามารถส่องสว่าง ทะลุขีดจำกัด และสร้างประวัติศาสตร์ที่โลกต้องจารึก เขาคือใครนะเหรอครับ ใช่แล้วครับ เขาคือเดวิดรูดิชา พร้อมที่จะเปิดประตูสู่โลกแห่งความยิ่งใหญ่ของนักกีฬาคนนี้หรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลย หลายปีผ่านไป จินิจิ คาวาคามิไม่ได้เป็นเพียงนินจาอีกต่อไป เขาได้กลายเป็นผู้สืบทอดวิชานินจาอิงะอย่างเป็นทางการ เป็นอาจารย์ผู้ถ่ายทอดความรู้ให้กับคนรุ่นหลัง แต่ไม่ใช่เพื่อจุดประสงค์ในการต่อสู้หรือการสอดแนมอีกต่อไป หากแต่เป็นการรักษาวิถีนินจาให้คงอยู่ เขาเปิดเผยความรู้บางส่วนสู่สาธารณะ เพื่อให้คนรุ่นใหม่ได้เรียนรู้ถึงแก่นินแท้ของนินจาไม่ใช่แค่ในฐานะนักฆ่าผู้ลึกๆ แต่ในฐานะผู้ฝึกฝนตนเองอย่างหนัก ผู้เปี่ยมด้วยวินัยและความเข้าใจในธรรมชาติ เขาได้เขียนหนังสือและให้สัมภาษณ์เพื่อบอกเล่าเรื่องราวของนินจาในมุมที่ไม่มีใครเคยได้ยินมาก่อน วิถีนินจาไม่ใช่แค่การต่อสู้ด้วยดาบ หรือการซ่อนเร้นในเงามืด แต่มันคือการรู้จักตนเอง การเข้าใจถึงความสมดุลของ การชีวิตและการค้นพบสันติสุขภายในใจ จินิจิกล่าวด้วยน้ำเสียงที่สงบ และเปี่ยมด้วยปัญญา บาดแผลจากอดีตได้หล่อหลอมเขาให้กลายเป็นผู้ที่เข้าใจชีวิตอย่างลึกซึ้ง และเรื่องราวของฮันโซที่เคยเป็นคู่ปรับกลับกลายเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้น และเข้าใจในความหมายของการให้อภัย ในที่สุดทั้งสองสำนักทั้งอิงะและโคกะก็ได้พบกับความมั่นใจ ปรองดองเมื่อความขัดแย้งเก่าแก่ได้ถูกละลายไปพร้อมกับกาลเวลา แต่ก่อนที่เขาจะกลายเป็นผู้ทลายสถิติโลก ผู้คนรู้จักเดวิดรูดิชา ในฐานะเด็กหนุ่มจากหมู่บ้านเล็กๆ ในเมืองคิปเชสเตะ รูดิชาเติบโตมาในครอบครัวนักกีฬาครับ พ่อของเขาคือแดเนียล รูดิชา ผู้ที่เคยเป็นนักวิ่ง 400 เมตรเหรียญเงินโอลิมปิกในปี 1968 ที่เม็กซิโกซิตี้ แม่ของเขาก็เป็นนักวิ่งเช่นกัน ด้วยสายเลือดนักกีฬาที่เข้มข้น รูดิชาจึงเริ่มวิ่งตั้งแต่เด็ก สนามหลังบ้านคือลู่วิ่งส่วนตัวของเขา ต้นไม้คือคู่ซ้อม เขาฝึกซ้อมอย่างหนัก ภายใต้แสงแดดที่แผดเผาของเคนยา แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือความฝัน เขาฝันที่จะเป็นนักวิ่งระดับโลกเหมือนพ่อของเขา รูดิชาเริ่มต้นอาชีพนักวิ่งด้วยการแข่งขันวิ่งข้ามรั้ว 400 เมตร แต่ด้วยพรสวรรค์และความมุ่งมั่นของเขา โค้ชโคมโอคอนเนล ผู้ที่เห็นศักยภาพในตัวของรูดิชา ได้แนะนำให้เขาลองเปลี่ยนมาวิ่งระยะ 800 เมตร และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตของเขา เขายอมรับคำแนะนำนี้อย่างไม่มีข้อสงสัย และนั่นคือจุดที่เรื่องราวของตำนานเริ่มต้นขึ้น ความมุ่งมั่นของเด็กหนุ่มคนนี้ถูกหล่อหลอมด้วยความรักในกีฬาและความปรารถนา การเปลี่ยนระยะการวิ่งไม่ใช่เรื่องง่ายครับ รูดิชาต้องปรับเปลี่ยนสไตล์การวิ่งทั้งหมด จากนักวิ่ง 400 เมตร ที่เน้นความเร็วในช่วงสั้นๆ สู่ 800 เมตร ที่ต้องอาศัยทั้งความเร็ว ความอดทน และกลยุทธ์ที่แม่นยำ เขาฝึกซ้อมอย่างหนักหน่วงภายใต้การดูแลของโค้ชโอคอนเนล การฝึกซ้อมแต่ละวันเต็มไปด้วยความท้าทาย ทั้งการวิ่งระยะไกล การวิ่งเร็วสลับช้า การฝึกความแข็งแกร่งของกล้ามเนื้อ และการฝึกจิตใจให้พร้อมรับมือกับความกดดัน รูดิชาเป็นคนที่มีวินัยอย่างสูง เขาจดบันทึกการฝึกซ้อมทุกวัน วิเคราะห์ผลงานของตัวเองอย่างละเอียด และปรับปรุงแก้ไขข้อผิดพลาดอยู่เสมอ เขาไม่เคยยอมแพ้ต่อความเหนื่อยล้า ไม่ว่าร่างกายจะส่งสัญญาณเตือนแค่ไหน เขาก็จะผลักดันตัวเองให้ก้าวข้ามขีดจำกัดไปให้ได้ เขาเชื่อมั่นในกระบวนการ ในการฝึกซ้อมที่หนักหน่วง และในตัวเอง เขาพูดเสมอว่า ความสำเร็จไม่ได้มาจากการจับฉลาก แต่มาจากการทำงานหนักและความทุ่มเท คำพูดนี้เป็นแรงผลักดันให้เขาก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง และความพยายามก็ไม่เคยทรยศใครครับ ในปี 2011 รูดิชากลับมาผงาดอีกครั้งในศึกกรีฑาชิงแชมป์โลกที่เมืองแทกู ประเทศเกาหลีใต้ เขากลับมาพร้อมความมั่นใจที่เต็มเปี่ยมและประสบการณ์ที่มากขึ้น รูดิชาออกสตาร์ทอย่างแข็งแกร่ง และนำตั้งแต่ต้นจนจบเช่นเคย เขาคว้าเหรียญทอง 800 เมตรชายไปครองได้อย่างงดงาม และที่สำคัญกว่านั้น เขายังทำลายสถิติโลกของตัวเองอีกครั้ง ด้วยเวลา 1 นาที 4,101 วินาที มันเป็นช่วงเวลาที่แสดงให้เห็นว่า เขาพร้อมแล้วสำหรับโอลิมปิก เขาได้พิสูจน์ให้โลกเห็นว่าเขาคือของจริง ไม่ใช่แค่ดาวรุ่งพุ่งแรง แต่เป็นนักวิ่งระดับโลกที่พร้อมจะก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุด รูดิชากลายเป็นขวัญใจของแฟนกีฬาทั่วโลก ชื่อของเขาถูกกล่าวขานถึงในฐานะนักวิ่งที่มีพรสวรรค์และจิตใจที่แข็งแกร่ง เขาได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับนักวิ่งรุ่นใหม่มากมายทั่วโลก เรื่องราวของเขาเป็นเครื่องยืนยันว่าไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ หากเรามีความมุ่งมั่นและความพยายามมากพอ แต่เส้นทางสู่ความสำเร็จก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไปครับ หลังจากคว้าเหรียญทองโอลิมปิกที่ลอนดอน รูดิชาต้องเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดในอาชีพนักวิ่ง อาการบาดเจ็บรบกวนเขาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าและเอ็นร้อยหวาย เขาต้องเข้ารับการผ่าตัดหลายครั้ง และต้องพักฟื้นเป็นเวลานาน บางครั้งเขารู้สึกท้อแท้และหมดกำลังใจ เขาเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า เขาจะกลับมาวิ่งได้เหมือนเดิมหรือไม่ จะกลับมาคว้าชัยชนะได้อีกหรือไม่ แรงกดดันจากความคาดหวังของผู้คนทั่วโลก ยิ่งทำให้เขารู้สึกหนักหน่วง เขามีความเชื่อมั่นในตัวเองอย่างแรงกล้า เขารู้ว่าความล้มเหลวไม่ใช่จุดสิ้นสุด แต่มันคือบทเรียนที่ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น เขาใช้เวลาในช่วงพักฟื้นเพื่อฟื้นฟูร่างกายและจิตใจ เขากลับมาฝึกซ้อมอีกครั้งอย่างค่อยเป็นค่อยไป แม้จะต้องเจ็บปวด แต่เขาก็ไม่เคยหยุดที่จะพยายาม เขายังคงเชื่อมั่นว่าสักวันหนึ่ง เขาจะกลับมายืนอยู่บนจุดสูงสุดได้อีกครั้ง แรงบันดาลใจจากคนรอบข้างและครอบครัว คือสิ่งสำคัญที่ทำให้เขามีพลังที่จะสู้ต่อ และแล้วก็ถึงเวลาที่ต้องพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งครับ ในปี 2015 รูดิชาประกาศศักดาในศึกกรีฑาชิงแชมป์โลกที่กรุงปักกิ่งประเทศจีน หลังจากห่างหายไปจากเวทีระดับโลกนานหลายปี รูดิชาได้แสดงให้เห็นถึงจิตวิญญาณนักสู้ที่ไม่ยอมแพ้ เขาลงสนามพร้อมด้วยความมุ่งมั่นที่จะพิสูจน์ให้โลกเห็นว่าเขายังคงเป็นนักวิ่งที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก แม้จะไม่ได้ทำลายสถิติโลก แต่เขาก็สามารถคว้าเหรียญทอง 800 เมตรชายมาครองได้อย่างยอดเยี่ยม มันเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ ไม่ใช่แค่ชัยชนะในการแข่งขัน แต่เป็นชัยชนะเหนืออาการบาดเจ็บ เหนือความสงสัยในตัวเอง และเหนือความมืดมิดที่เคยมารุมเร้า การกลับมาครั้งนี้เป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่าราชารูดิชาได้กลับมาแล้ว เขายังคงเป็นผู้ที่ยากจะโค่นล้ม และเขาก็ยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลาย ๆ คน เรื่องราวของเขาเป็นบทพิสูจน์ว่าความมุ่งมั่นและความเชื่อมั่นในตัวเอง สามารถนำพาเราไปสู่ความสำเร็จได้ แม้ในยามที่เราต้องเผชิญกับอุปสรรคที่หนักหนาที่สุด และแล้วจุดสูงสุดของอาชีพนักวิ่งก็มาถึงครับ ในปี 2016 การแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่ริโอเดจาเนโร ประเทศบราซิล รูดิชาลงสนามในฐานะแชมป์เก่าและเจ้าของสถิติโลก ความกดดันถาโถมเข้ามาอีกครั้ง แต่คราวนี้รูดิชาพร้อมแล้วที่จะรับมือกับมัน เสียงปืนสตาร์ทดังขึ้นอีกครั้ง รูดิชาออกตัวอย่างแข็งแกร่ง และนำหน้าคู่แข่งทุกคนตั้งแต่ช่วงแรกของการแข่งขัน เขาควบคุมจังหวะการวิ่งได้อย่างยอดเยี่ยม และไม่ปล่อยให้คู่แข่งคนไหนเข้าใกล้ได้เลย เขาวิ่งด้วยความเร็วที่สม่ำเสมอและทรงพลัง และเมื่อข้ามเส้นชัย เขาก็ทำได้อีกครั้ง เหรียญทองโอลิมปิกเหรียญที่2ในอาชีพนักวิ่งของเขา เขาคือตำนานที่แท้จริง เดวิด รูดิชา กลายเป็นนักวิ่งคนแรกในรอบ 52 ปี ที่คว้าเหรียญทอง 800 เมตรชายในโอลิมปิก 2 สมัยติดต่อกัน มันคือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ เป็นการตอกย้ำว่าเขาคือหนึ่งในนักวิ่ง 800 เมตรที่ดีที่สุดตลอดกาล รูดิชาได้แสดงให้โลกเห็นว่าเขามีความมุ่งมั่นและจิตใจที่แข็งแกร่งเพียงใด และเขาได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนทั่วโลกด้วยเรื่องราวของเขา อย่างไรก็ตามครับ หลังจากการแข่งขันโอลิมปิกที่รีโอ รูดิชาก็ต้องเผชิญกับปัญหาอาการบาดเจ็บอีกครั้ง อาการบาดเจ็บที่ขาและเข่าทำให้เขาต้องพักการแข่งขันไปเป็นเวลานาน และในที่สุด เขาก็ตัดสินใจที่จะไม่ลงแข่งขันในโอลิมปิกที่โตเกียวในปี 2020 แม้ว่าเขาจะไม่ได้ลงสนามบ่อยนักในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา แต่ชื่อของเดวิดรูดิชา ก็ยังคงเป็นที่จดจำในฐานะตำนานนักวิ่ง 800 เมตร ที่ไม่มีใครเทียบได้ เขาได้สร้างมาตรฐานใหม่ให้กับวงการกรีฑาโลก และเรื่องราวของเขาจะยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักวิ่งรุ่นใหม่ไปอีกนานแสนนาน รูดิชาไม่ได้เป็นเพียงแค่นักวิ่งที่เก่งกาจ แต่เขายังเป็นบุคคลที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ความอ่อนน้อมถ่อมตน และจิตวิญญาณแห่งการเป็นนักกีฬาอย่างแท้จริง เขาพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าการล้มไม่ใช่เรื่องใหญ่ การล้มแล้วลุกต่างหากที่สำคัญกว่า เรื่องราวของเดวิดรูดิชาเป็นบทพิสูจน์ว่า แม้ในห้วงเวลาที่มืดมิดที่สุด แสงแห่งความหวังก็ยังคงส่องประกายอยู่เสมอ ความมุ่งมั่น ความอดทน และความเชื่อมั่นในตัวเอง คือกุญแจสำคัญที่จะนำพาเราไปสู่ชัยชนะ ไม่ใช่แค่ชัยชนะในสนามแข่ง แต่เป็นชัยชนะเหนือขีดจำกัดของตัวเอง รูดิชาได้แสดงให้เห็นแล้วว่า เขาคือผู้ที่สามารถทลายทุกกำแพง และสร้างประวัติศาสตร์ด้วยสองเท้าของเขาเอง เขาคือตำนานที่ยังมีลมหายใจ และเรื่องราวของเขาจะยังคงถูกเล่าขานต่อไปอีกนานแสนนาน หวังว่าเรื่องราวของรูดิชาจะจุดประกายแรงบันดาลใจให้ทุกคนได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ก่อนจากกันวันนี้ ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Sport Hist The World ของเราด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกเรื่องราวประวัติศาสตร์กีฬาที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลก คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ ว่าอยากให้เราเล่าเรื่องของนักกีฬาคนไหนอีก เจอกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ